ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 437 เกณฑ์ทหารครั้งใหญ่ สำหรับการประชุมระดับสูงที่ตำหนักเจ้าเมือง จะมีเหล่าอาวุโสระดับรุ่นแรกของโนม และผู้บริหารระดับสูงของหอการค้าปาฏิหาริย์เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงการจัดการที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เหล่าโนมส่วนใหญ่ต่างก็ได้รับหน้าที่ที่สำคัญที่แตกต่างกันออกไปสำหรับตำแหน่งที่สำคัญที่ได้แต่งตั้งในครั้งนี้ก็มี เจ้าเมือง รองเจ้าเมือง เหรัญญิก การทหาร และยังมีตำแหน่งสูงๆอีกมากมาย ซึ่งส่วนมากแล้วจะเปลี่ยนเป็นสายเลือดใหม่ทั้งหมดเลย ในการประชุมหลักๆนั้น เมืองชิงอู่จะเป็นผู้จัดการ ด้วยความที่สง่างามของเผ่ามนุษย์ นางเป็นคนจัดการเรื่องต่างๆให้ทุกคนคล้อยตามได้หลายชั่วโมง ทำให้เหล่าโนมต้องมองมาด้วยสายตาที่ทึ่งและฉงนงงงวย เมืองชิงอู่เป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้ที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมาก นางมีความรู้ความสามารถพูดได้มากกว่า 20 ภาษาหลายเผ่าพันธุ์ ด้วยการพูดคุยกับเหล่าโนมและเคอล่าเคอด้วยภาษาเอลอย่างชัดเจนคล่องแคล่ว พร้อมกับคำพูดของนางที่แสดงออกมานั้น สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่า นางไม่ใช่นักวิชาการที่ธรรมดา ทำให้เหล่าโนมรู้สึกยกย่องนางเป็นอย่างมาก แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรเลย แต่เป็นเรื่องการแนะนำเกี่ยวกับหอการค้าปาฏิหาริย์ด้วยการอธิบายด้วยเหตุผลที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารกระป๋อง หลอดไฟพลังเวท เทคโนโลยีเล็กๆน้อยๆ นางก็สามารถอธิบายได้อย่างละเอียดละออ อีกทั้งยังมีแบตเตอรี่พลังเวท ตลอดจนอาวุธพลังเวท นางก็สามารถนำมาอธิบายได้ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าทั้งคลังสินค้าต่างมิติ และระบบขนส่ง เครื่องเล่นภาพ เครื่องเล่นเสียง อุปกรณ์สื่อสาร และยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีเขตแดนจิตวิญญาณเสมือนอีกด้วย และที่สำคัญเหล่าโนมก็ไม่ใช่ตาแก่หัวรั้นสมัยเก่า พวกเขามีความปรารถนาในการเรียนรู้เป็นอย่างมาก มันเป็นเหมือนกับสัญชาตญาณที่มีความชื่นชอบในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ โนมแทบทุกตนล้วนแล้วแต่เป็นนักวิชาการ ซึ่งการที่หอการค้าปาฏิหาริย์มีสินค้าที่ยิ่งใหญ่มากมายนี้ มีสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์ใจ แต่ละอย่างนั้นราวกับเป็นระเบิดที่กำลังทิ้งลงกลางกระบาลของพวกเขา ทุกคนได้แต่นิ่งงันแทบจะไม่สามารถยั้งสติเอาไว้ได้เลย เหล่านี้มันคือสิ่งที่เรียกว่างานวิจัยอย่างนั้นหรือ เอ๊ะ หรือว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์น่ะ สำหรับโนมนั้น พวกเขาได้ทำการสร้างสถาบันวิจัยของพวกเขาไว้ที่ใต้ดิน ซึ่งนับว่าเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของป่าแห่งนี้เลย พวกเขาทำการศึกษาวิจัยเรื่องต่างๆมาหลายร้อยปี ท้ายที่สุดแล้ว กลับไม่สามารถที่จะเทียบได้กับสำนักเมคาของชูเทียนแม้แต่ 1% ที่เขาสร้างขึ้นมาเพียงแค่1ปีเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นความจริงที่กระแทกมายังจิตใจของเหล่าโนม แต่ทว่ากลับทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอย่างหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้เลย แม้ว่าคนของหอการค้าปาฏิหาริย์จะมีความแข็งแกร่งไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตาม หอการค้าปาฏิหาริย์นั้น กลับมีศักยภาพที่น่าเกรงขาม จนยากจะหาใครเทียบได้ พวกเขามีผลงานมากมายที่ยอดเยี่ยมลำพังหอคอยนำส่งและคลังสินค้าต่างมิติทั้งสองสิ่งนี้นับว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพียงพอจะสร้างความยอดเยี่ยมให้กับเมืองฉีจีได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ป่าแห่งความวุ่นวายแห่งนี้มีสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเป็นอย่างมากแต่ละเมืองต่างก็มีพื้นที่ปิดการที่จะออกมาจากเขตแดนดังกล่าวนั้นถือว่ามีความลำบากเป็นอย่างมากเพราะด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้แม้ว่าป่าแห่งความวุ่นวายจะมีทรัพยากรมากมายสักเท่าไหร่แต่ก็ยังยากที่จะพัฒนาให้กลายเป็นอาณาจักรได้อยู่ดี แต่หากว่าหอคอยนำส่งและคลังสินค้าต่างมิติถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายมันก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายคนและทรัพยากรได้อย่างสะดวกซึ่งมันจะสามารถสร้างความสะดวกสบายได้เพียงใดนะนี่ต้องเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนซ้ำยังมีเทคโนโลยีอาวุธพลังเวทอีกต่างหาก มันสามารถที่จะทดแทนพลังที่ไม่เพียงพอให้แข็งแกร่งเหนือล้ำยิ่งขึ้นมาได้ ในตอนนั้นเมืองชิงอู่ก็กล่าวออกมาว่า ข้าวางแผนที่จะรวมสำนักเมคาและฐานวิจัยของโนมเข้าด้วยกันโดยให้หัวหน้าทีมนักวิจัยของโนมและนักวิจัยระดับสูงของสำนักเมคามีระดับเท่าเทียมกันไม่รู้ว่าผู้อาวุโสมีความเห็นเช่นไรบ้าง เหล่าโนมถึงกับตื่นตะลึงแทบจะไม่เชื่อหูของตัวเองเลยเคอล่าเคอจึงรีบสอบถามออกไปว่า แล้วจะให้พวกเราสามารถเข้าร่วมงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆได้เลยอย่างนั้นหรือ เมืองชิงอู่ก็ยิ้มและพยักหน้าตอบนักวิชาการเผ่าโนมนั้นมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งทวีปการได้พวกท่านเข้ามาร่วมโครงการใหญ่ของสำนักเมคาข้าเชื่อว่ามันจะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จและแข็งแกร่งมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน เยี่ยมยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยยอดเยี่ยมที่สุด เหล่าโนมก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเรื่องนี้แทบจะเป็นเสียงเดียวกันในความยินดีที่จะร่วมมือในครั้งนี้เลยการร่วมมือกันกับหอการค้าปาฏิหาริย์มันมีแต่ได้ไม่มีเสียเลยแม้แต่น้อยซ้ำพวกเขายังได้รับงานวิจัยชั้นยอดและเหล่านักวิจัยชั้นเยี่ยมเพื่อช่วยพัฒนาเทคโนโลยีของพวกเขาอีกด้วยพวกเขาไม่ได้สนใจความมั่งคั่งอยู่แล้วการได้ร่วมงานกันครั้งนี้แทบจะไม่ต่างกับการจับมือเสือด้วยมือเปล่าเลย ลำพังพวกเขาเหล่าโนมในเวลานี้ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายงานวิจัยจำนวนมหาศาลซึ่งการได้หอการค้าปาฏิหาริย์เข้ามาควบคุมในครั้งนี้นั้นนับว่าแตกต่างออกไปกว่าเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย นี่คือการลงทุนอย่างหนึ่งกว่า 10,000 ศิลาก่อเกิดในทุกๆเดือนก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป แต่ถึงกระนั้นเมืองชิงอู่ก็ไม่คิดว่ามันจะราบรื่นขนาดนั้นหรอกเพราะเผ่าโนมเองก็คงจะไม่เปิดรับนางได้อย่างง่ายๆขนาดนั้นแน่นอนว่ายังมีความแตกต่างทางเผ่าพันธุ์หลงเหลืออยู่บ้างการจะให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เข้ามาควบคุมทุกอย่างหรือการจะควบคุมทุกอย่างโดยสมบูรณ์คงจะไม่สามารถทำได้ในตอนนี้สำงานวิจัยของเผ่าโนมนั้นยังเป็นงานที่ทำไปตามอารมณ์ไม่สามารถหากำไรอะไรได้มากนักนับว่าเป็นความคิดที่บริสุทธิ์อยู่เลยทีเดียว และเผ่าที่เต็มไปด้วยความโลภและอารมณ์ที่ซับซ้อนทั่วทั้งทวีปแห่งนี้ที่เหมือนกับมนุษย์นั้นคงจะไม่มีอีกแล้วซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเผ่าโนมถึงไม่ต้องการที่จะติดต่อกับเผ่ามนุษย์นั่นเอง ตอนนี้ก็ได้แนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้วข้าคิดว่าพวกท่านทุกคนควรที่จะเข้าใจได้ในเบื้องต้นแล้วนะ ฉู่เทียนที่นิ่งงันมาสักพักก็ได้เริ่มกล่าวออกมา พวกเราควรที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการจัดการปัญหาวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตอนนี้กันได้แล้ว ตำหนักเจ้าเมืองฉีจีต้องพบกับความยากลำบากอยู่หลายข้อเช่นกัน อย่างแรก ประชากรเบาบางจนเกินไป เมืองฉีจีนั้นมีประชากรน้อยกว่า1 ล้านคนซะอีก คนส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์โนมเกือบทั้งหมด ซึ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเส้นทางการซื้อขาย แม้แต่ตลาดของพวกเขายังมีการซื้อขายที่ไม่มากนัก ประการที่2การเงินก็ค่อนข้างตึงเครียด เมืองฉีจีก่อนฉู่เทียนเข้ามา การเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องประสบกับความวุ่นวายขนาดใหญ่หลายต่อหลายครั้ง มีหลายสิ่งที่ต้องทำ ทำให้ใช้จ่ายเงินไปไม่น้อย หอการค้าปาฏิหาริย์จำเป็นต้องใช้ศิลาก่อเกิดหลายหมื่นแน่นอน เพื่อจะแก้ไขปัญหานี้ได้ แต่ทว่ามันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี และเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาอยู่อีก ประการที่ 3 มีความแข็งแกร่งที่เปราะบาง เมืองฉีจีนั้นนับว่าอ่อนแอยิ่งกว่าอ่อนแอซะอีก แม้แต่ซาแมนอันกระจิตริด อูเหยาอันกระจ้อยร่อย คาดไม่ถึงเลยว่าพวกเขาเกือบจะสามารถทำให้เมืองพังพินาศได้แล้ว นี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลทำให้กลุ่มอิทธิพลอื่นๆยิ้มได้เลย ซึ่งต้องไม่ลืมว่าการที่จะเป็นเมืองในป่าแห่งความวุ่นวายนั้น จะต้องสามารถที่จะเอาตัวรอดได้จากกลุ่มอิทธิพลมืด และกลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่ได้ เมืองฉีจีในเวลานี้อ่อนแอจนเกินไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้แปลงสรรพสิ่ง เพื่อปกป้องเมืองเลยด้วยซ้ำ ประการที่ 4 พวกเราอยู่ในสภาพที่ลำบากยากแค้น ถึงเมืองฉีจีจะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังคือป่านิรันดร์ แต่ทว่าทุกคนต่างก็ตระหนักดีว่าป่านิรันดร์นั้นเป็นดินแดนปิด การจะขอความช่วยเหลือจากเผ่าเอลฟ์เองก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย พวกเขาก็เหมือนกับช่องว่างที่อยู่ตรงกลางชิ้นเนื้อ แม้ว่าด้วยนามของป่านิรันดร์อาจจะพอปกป้องจากกลุ่มอิทธิพลอื่นๆได้บ้าง แต่ทว่ามันก็ยากที่จะป้องกันกับกลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความโลภจริงๆ มันเป็นเรื่องที่แน่นอนว่ากลุ่มอิทธิพลทั่วไปย่อมหวั่นเกรงต่อยักษ์ใหญ่ที่แท้จริงอยู่แล้ว แต่ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขนาดใหญ่หรือว่ากลุ่มขนาดเล็กก็ล้วนแล้วแต่สร้างปัญหาได้ทั้งนั้น ปัญหาดังกล่าวนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องหลักๆเท่านั้น แม้ว่าตำหนักเจ้าเมืองของชูเทียนจะดูมั่นคง แต่ทว่ากลับไม่สามารถที่จะใจเย็นหรือพักหายใจได้เลยแม้แต่น้อย มันมีเรื่องด่วนมากมายที่จำเป็นต้องแก้ไขก่อน ซึ่งตอนนี้ภารกิจหลักของชูเทียนก็คือ การขยายจำนวนประชากรและความแข็งแกร่งภายในเมือง ประการแรกนั้น พวกเขาจะต้องรวมกลุ่มต่างๆภายในเมืองเข้าหากัน ประการที่2ต้องเตรียมตัวเพื่อรับมือกับกองกำลังภายนอกเอาไว้ เพราะเมืองฉีจีในเวลานี้ยังคงมีลัทธิซาแมนและลัทธิเตอร์ลูอีอยู่ หลู่ซือคือผู้นำของซาแมนในเมืองฉีจี ตอนนี้แทบจะกลายเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบไปแล้ว ตราบเท่าที่มีเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์แล้วก็ กลุ่มอิทธิพลกลุ่มนี้ย่อมรวมเข้ามาได้ไม่ยากเย็นนัก ส่วนเตอลูอีนั้นดูจะเป็นปัญหาเล็กน้อย แม้ว่าเตอลูอีจะแข็งแกร่ง แต่ทว่าเหล่าเตอลูอีแต่ละตนก็ดื้อรั้น ยากที่จะเชื่อฟังคนอื่นๆ จึงนับว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะเข้าร่วมกับกองกำลังพันธมิตรของพวกเรา อย่างไรก็ตาม เตอลูอีนั้นได้เห็นความสามารถของฉูเทียนแล้ว เซียนจือเองก็ชื่นชมฉูเทียนอยู่ไม่น้อย ตราบเท่าที่เขาค้นพบเรื่องที่เหมาะสม ก็ย่อมสามารถดึงคนเหล่านี้เข้ามาเป็นพวกได้นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะได้กลุ่มอิทธิพลทั้งสองมา แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี หอการค้าปาฏิหาริย์จำเป็นจะต้องเพิ่มประชากรและนักรบจากภายนอกเข้ามา ฉูเทียนและเมืองชิงอูต่างก็ให้ความสนใจในกลุ่มชนพื้นเมือง นั่นก็คือเผ่าจิ้งจอก เผ่ามิโนทอร์ และเผ่าอื่นๆ เผ่าขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่รอบๆเมืองฉีจี เผ่าเหล่านี้นับว่ามีความแข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยม และเผ่าพื้นเมืองเหล่านี้ก็มีผลกระทบต่อการปกครองของเมืองแห่งนี้โดยตรงด้วย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดสงครามกับอู่เหยาก่อนหน้านี้ เหล่าชนพื้นเมืองกับเมืองฉีจีก็ให้ความร่วมมือกันอยู่ไม่น้อยเลย ความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ย่อมคงอยู่หรือไม่นะ ซึ่งหากว่าปล่อยเหล่าคนพื้นเมืองไป มันก็มีความเป็นไปได้ ที่พวกเขาจะร่วมมือกันอีกครั้งและกลับมาโจมตีเมือง นอกจากนี้การใช้ชีวิตของเผ่าพื้นเมืองเป็นจำนวนมากรอบๆเมืองฉีจีนั้น พวกเขาไม่ได้มีชีวิตที่สะดวกสบายนัก ด้วยความขาดแคลนในบางครั้ง ก็ทำให้พวกเขาต้องต้นเป็นโจรป่า บ่อยครั้งที่มีการดักปล้นกองกำลังสินค้า หรือเผ่าพันธุ์อื่นๆรอบๆ ซึ่งความต้องการของพวกเขาโดยความเป็นจริงแล้ว มันเป็นความต้องการพื้นฐานเท่านั้น หาได้มีความโลภเป็นที่ตั้งแต่อย่างใด การมีอยู่ของเผ่าพื้นเมืองนั้น มีความสัมพันธ์กับเมืองฉีจีอย่างแยกกันไม่ออก ยากที่จะหยุดพวกเขาได้ง่ายๆ หากว่ากระทำการที่แข็งกร้าว ก็มีแต่จะเป็นอันตราย และอาจเป็นการซ่อนผลร้ายเอาไว้กับเมืองฉีจีก็เท่านั้น แต่ว่าหากว่ากำจัดพวกเขาให้หมดเป็นยังไงล่ะ ตามความเป็นจริงแล้ว มันก็ยากที่จะสามารถสังหารพวกเขาได้ทั้งหมด การจะได้ชัยชนะมาอย่างสมบูรณ์นั้นน่ะเหรอ เรื่องนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ละเผ่าแม้ว่าจะไม่มีจำนวนที่มากนัก หากแต่พวกเขารวมตัวกันได้บุกเข้ามาโจมตีเมืองแล้วก็ บางทีเมืองฉีจีก็ยังคงยากที่จะต้านทานได้ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เหล่าชนพื้นเมือง ใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกเช่นกัน แล้วจะต้องทำอย่างไรล่ะ ฉูเทียนและเมืองชิงอู่ก็ปรึกษาพูดคุยกันอย่างระมัดระวัง ท้ายที่สุดแล้วก็ค้นพบวิธีที่ดีที่สุด วันถัดมาพวกเขาได้ส่งข่าวไปทั่วทั้งป่าว่า เมืองฉีจีได้ทำการเปิดรับสมัครเกณฑ์นักรบครั้งใหญ่ เหล่านักรบของแต่ละเผ่าสามารถสมัครเข้ามาเป็นทหารป้องกันเมืองได้ โดยจะได้รับอาหารเป็นสิ่งตอบแทน นี่นับว่าเป็นผลประโยชน์ที่ยั่วยวนเลยทีเดียว นอกจากนี้แต่ละเผ่ายังได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับสินค้าต่างๆของหอการค้าปาฏิหาริย์อีกด้วย ซึ่งจะได้มากมายเท่าใดนั้น ขึ้นอยู่กับจำนวนนักรบที่พวกเขามีอยู่นั่นเอง แล้วคนในครอบครัวของพวกเขายังได้รับสิทธิ์ในการครอบครองพื้นที่ในเมืองฉีจีอีกด้วย ด้วยข่าวดังกล่าวนี้ที่แพร่สะพัดออกไป มันได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทุกเผ่าพื้นเมือง เพราะว่าฝีมือของซาแมนที่สร้างขึ้นมา เกิดภาวะขาดแคลนอาหาร ในเวลานี้จึงยังไม่กลับมาเป็นปกติ อาหารจึงนับว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขา และการรับสมัครนักรบของเมืองฉีจีเอง ยังจ่ายค่าจ้างเป็นอาหารเลิศรสด้วย ซึ่งอาหารทั่วไปของพวกเขานั้นยากที่จะเอามาเปรียบเทียบได้เลยสำหรับทหารรับจ้างเอง ก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่ของเมืองอีกด้วย นับว่าสร้างเกียรติยศให้ต่อเผ่าเป็นอย่างมาก อีกอย่างเผ่าของพวกเขายังได้รับการช่วยเหลืออีกหลายอย่าง เหล่าสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาก็ยังได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปอยู่ในเมืองฉีจีอย่างถาวรด้วยและ มันช่างเป็นผลประโยชน์ก้อนใหญ่จริงๆ ทันทีที่เมืองฉีจีประกาศข่าวนี้ออกไป ในงวดแรกนั้นมีแผนที่จะรับคน 30,000 คน การเกณฑ์ทหารในแต่ละผลัดจะมีระยะเวลา 3 ปีถึง 5 ปี ในขณะที่เหล่าทหารก็มีสิทธิ์เลือกที่จะปลดประจำการหรือทำงานต่อได้ เมืองฉีจีจะไม่จำกัดอิสรภาพของพวกเขาแม้แต่น้อย ในตอนนั้น หอการค้าปาฏิหาริย์ได้ทำการส่งตัวแทนออกไปประกาศข่าวโฆษณา พร้อมกับเตรียมเครื่องขยายเสียงเป็นจำนวนมาก ประกาศไปทั่วทั้งป่ารอบๆเมือง พวกเจ้าต้องการที่จะสร้างเมืองในอนาคตหรือไม่ พวกเจ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองหรือไม่ พวกเจ้าต้องการที่จะเป็นคนที่โดดเด่นหรือไม่ พวกเจ้าต้องการเงินสนับสนุนครอบครัวตัวเองหรือไม่ พวกเจ้ามีความคิดที่จะให้ตัวเองดีขึ้นหรือไม่ ในการเข้าร่วมเกณฑ์ทหารของเมืองฉีจีนั้น ตราบเท่าที่สามารถสร้างความดีความชอบได้แล้วก็ จะกลายเป็นทหารอย่างเป็นทางการ ไม่เพียงแต่ได้รับอาหารยังชีพเท่านั้น แต่ยังได้รับการฝึกฝนทางการทหาร ตลอดจนอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ นอกจากนี้ยังมีสวัสดิการอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้พวกเขาทุกคนไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เรื่องดังกล่าวนี้กลายเป็นที่สนใจของเผ่ารอบๆเมืองเป็นอย่างมาก ยังจะมีที่ไหนอีกล่ะ ที่ได้รับผลประโยชน์มากมายถึงเพียงนี้ ลำพังในเวลานี้ก็เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่ง การฝึกฝนตัวเองเพิ่มความแข็งแกร่งนั้น มันจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรอยู่ไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นยาต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระกับเผ่าของพวกเขาเป็นอย่างมากเลย หากว่าเมืองฉีจีเจริญ พวกเขาก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยสำหรับนักรบของพวกเขายังได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มมาอีกด้วย เพียงแค่ไม่นานจากการประกาศไป เผ่าต่างๆทั่วทั้งป่าก็ส่งนักรบมาไม่น้อยเลย แต่ละเผ่านั้นต่างก็มั่นใจในกำลังของตัวเองเป็นอย่างมาก พวกเขาเตรียมพร้อมออกเดินทางเร่งรีบเพื่อมาลงทะเบียนในเมืองฉีจี เพื่อเข้าร่วมการทดสอบคัดเลือกทหารในครั้งนี้ เมืองฉีจีในงวดแรกนั้นทำการรับนักรบเพียงแค่ 30,000 คนเท่านั้นเอง แต่ไม่ว่าจะอย่างไร การคัดเลือกทหารนั้นจะมีการคัดเลือกในทุกๆปี ซึ่งการคัดเลือกนั้นไม่จำกัดทุกคนที่อยู่รอบๆป่าแห่งนี้ ซึ่งสามารถที่จะเข้าร่วมทดสอบได้เลย หรือแม้แต่พื้นที่ไกลออกไป ขอให้มีความสามารถเพียงพอ ก็สามารถเข้าร่วมการทดสอบได้ มันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแข่งขัน ให้ทุกคนให้ความสำคัญ และเปิดกว้างให้กับเผ่าเล็กที่อยู่ในพื้นที่ไกลออกไปด้วยนั่นเอง นี่ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับหอการค้าปาฏิหาริย์แต่ยังเป็นการเตรียมกำลังคนให้เพียงพอต่อในอนาคตอีกด้วย นี่ถือว่าเป็นการสร้างพนักงานเอาไว้ เพื่อรองรับอนาคตในวันข้างหน้า และวันข้างหน้านั้นจะมีจำนวนคนเพิ่มขึ้นมานับแสนคนเลยทีเดียว และสิ่งสำคัญที่สุดยังช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของแต่ละเผ่าขึ้นมา สามารถทำให้เผ่าที่อยู่รอบๆเมือง ต่างก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ให้พวกเขารับรู้ว่าพวกเขาเป็นประชากรของเมืองฉีจีแห่งนี้ แต่แน่นอนว่าก็ยังมีปัญหาใหญ่ที่เห็นชัดเจนอยู่ การที่จะหล่อเลี้ยงกองกำลังนั้น มันต้องใช้เงินทุนไปไม่น้อยเลย ซึ่งหอการค้าปาฏิหาริย์ไม่เพียงแต่ต้องจัดหาอาหารให้กับเหล่าทหารเท่านั้น แต่ยังจำเป็นต้องเตรียมทรัพยากรในการฝึกฝนอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นนักรบทั่วๆไป อย่างน้อยในทุกๆเดือนก็จำเป็นต้องใช้ศิลาก่อเกิดในระดับต่ำถึงเดือนละ 30,000 เพื่อหล่อเลี้ยงกองกำลัง 30,000 ตน นอกจากนี้ยังมีเงินทุนที่ต้องใช้กับสถาบันวิจัยของโนมอีก รายจ่ายที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ กลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่ของแต่ละเมืองเองต่างก็เป็นเหมือนๆกัน ดังนั้นทำให้เมืองแต่ละแห่งยากที่จะมีกองกำลังประจำการที่เป็นกิจจลักษณะได้ ความแข็งแกร่งของแต่ละเมืองที่อยู่รอบๆป่าแห่งนี้ ต่างก็เกิดจากความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์หลากหลายตระกูลในป่าแถบๆนั้น ซึ่งปกติแล้ว พวกเขาจะใช้ชีวิตปกติธรรมดา ใช้ชีวิตที่ต้องดิ้นรนเหมือนๆกัน เมืองฉีจีจึงนับว่าเป็นเมืองแรกที่ได้ทำการสร้างอุตสาหกรรมเกี่ยวกับทหารขึ้น และยังเป็นเมืองที่มีการจัดการอย่างเป็นจริงเป็นจัง เป็นระบบเหมือนกับอาณาจักรภายนอกเลย